แล้วให้สิบพัน
สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟ
เอาสิบพันกูก็แล้วเด้อ
ซีที่แฟนบัดสู่ผู้สุคนเด้อสมองสบอน
เอามาสิบพันเอาคนสิไปเอา
เดี๋ยวเขาไปดูใบ
คนสิไปเอามาให้มาสิบพันนะ
พอกันคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆพี่น้อง
กระจาย กระจายก็จะขึ้นสิพันนะให้แล้วก็ไปเอาใหม่
เอาจากกระยันมาให้รู้มันจะบ่สอบมา
สบายดี
เอามาสิบพันสิไปเอามาให้นี่
กำลัง
สิบพัน
ซอย
มาผัก
ซอยเนื้องัวพี่น้องเอ้ยอ้าวน้องมดมาใช้
มาผัก
โอ้ยน้องมดนี่ก็มา
บ่เห็นโทรศัพท์ลง
เรียบร้อยแล้วก่อนนะเรียบร้อยซะ
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์ข่อยเจ้าไว้ใช่ใช่
อ้าว เจ้าไว้ใช้
สากเม็ด
อ้าวโทรศัพท์หายบ่านี่
ไปสากป้าไว้ได้คน
อย่าไปสากแม้ยังว่ามัน
เออเอากระสอบมา
มันบ่แน่ใจเด้เนาะจักไผจะขับมาเนาะ
เอากระสอบมา
บ่ถามมัน
ถามเบิ่งผู้นั่งก็เจ้านั่งเผาเนี่ยไผไปนำ
หัวหน้าฮิปทางแล้วให้อาศัยกระสอบมานี่นั่น
กำลังซอยนี่
บ่ได้ถามเลย
อันนี้เป็น
เออนั่นแล้วหัวหน้าฮิปสั่งเนี่ยอาศัยกระสอบมานี่นั่น
เฮากี้เฮาจุ่มพี่น้องเอ้ย เป็นลาบสุกบ่
สุกลาบขาว
ลาบสุกพี่น้องตัวที่สอง
มันพักบ่ได้เนี่ยเพิ่นสั่งใส่กระสอบแล้ว
ได้ดอกซ้ำนะ
บ่เพิ่นให้ใส่กระสอบ
คอยกระสากแต่โดนคอยกระเสียวไปคอยเข้าไปเมื่อกี้กันยังอยู่
เอามาพักซะสนะ พี่น้อง
แม่นเพิ่นก็ยังว่างอยู่สอง
ไอ้จะไปดูใบ
ไปไปไปพาไป
เครื่องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยใส่สาก
เบิ่งห้อย
คอยกระเสียวแบบ
อันนี้จะเป็นกระดูก
คนมันลาย
ผักต้มพี่น้องเอ้ย
ห้อยดูไบมันเป็นอะไร
เต้นก็ไปเบิ่งเมื่อกี้นี่
ไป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 กันสิเมื่อพวกเบี้ยหนึ่งเข่าก็ได้
เออ
เจ้ามาน่ะเจ้าเมื่อเขาเปลือกคือเขาสารเดี๋ยวนี้
จุซอยจุ
ใช้โทรศัพท์เนี่ย
ใช้โทรศัพท์เฮีย
อ้าวบ่เห็นเอากินกันเอาให้เบิ่ง
เออน้องมอด โทรศัพท์เฮีย
สบายดีพี่น้อง
เคยใหม่
มามา
บ่าว
ฮอนบ่
มิด
บ่มิดจริง
มิดจีรี่เลยพี่น้องเอ้ย
ไปไปน้ำบดจากภาค
บ่มิดดอกเอาอยู่หมดคืนแล้วว่ามิดกะ
เออผมแม่งเมื่อ
ซอยซีนหมดคืนปลาลุง
หนึ่งเข่านะ
เจ้าลังแก้เฮาเรือ ป้า
แก้วเลยค่ะ
ผักเนาะ
เอามาดู
อ๋อตัว
แก้วมาชิมมาดู
ข้าโค้งเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ โอ้แก้ว
ไผสิไปประเทศดูไบวะ
ผม ตายเปล่าเรื่องพี่น้อง
ดอกเต้มากูเตะโลดไป
เนี่ย
กินข้าวโค้งเลย
ไปดูไบกับเรา
ผมบอกเรื่องได้คะนี่
น่าขี่รถถีบ
สบายดีพี่น้อง
ห่อข้าวพร้อม
แต่
สบายดีป้าลุง ตอนนี้กำลัง
เฮ็ด
คั่วเนื้อ
ไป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 
เอาเฮ็ดแต่จากโมง
มันบ่สุก
ทุกนี่
สุกบ่สุกก็ซอยสิ
มาเก็บมา ก็เพิ่นเว้าแล้วได้สนะเอากระดูกข้างสิบพัน
กลางสิบพัน
เออนั่นนั่นยังวะ
อาตาขึ้น
ว่าหากระสอบมาใส่
เฮ็ดหยังหวานผู้เดียวนะ
บ่ลงแหล่ยังมันนี่เออบ่ได้นี่บ่ได้
เขาจัด
ใครมัน
นี่เธอบอกมัน
เขาจะจัด
ตะกี้ว่าเฮาสิผักอันนี้มันนั่นเธอว่าให้ไว้
เขาจะจัดให้พักกระดูกบ่
เอาผักแต่กระดูกขาง
มันมันบาน โอ้ยบ่าวตา
บ่ฮู้ว่ายังมันนะ
เจ้าก็บ่ฮู้เนาะข้อยก็บ่ฮู้คือกันนี่ ข้อยสิฮู้จังไดเนาะ
เจ้าหูจ้าฝ่ายกันที่หู
เออ
มันกระลึกกระลึกนี่นะ
มันกระดึกกระดึกอยู่ แม่กระโดดพ้นมันบ่
อันนั้นก็เป็นผัก มือผักกระดูกพี่น้องเอ้ย
กระโดดพ้นมันบ่
ฮู้แล้วฮู้แล้วไขมันไขมัน ยาวสุดรถ
เออ
นาน
งาน
ตีนโตบ่
นั่น
นาน
นั่น
นานนาน อ่าบ่เกี่ยวบ่เจ้า เจ้าบ่เกี่ยวบ่
ทิป มาเถอะเนาะ
เออนาน
ไปดูไบเฮ้ย
ไปดูไบอีก โอ้ยดูไบ
ไว้ได้นั่งอยู่น่ะเว้นติ
ไป
เยอะเยอะทั้งนี้เลยน่ะเดี๋ยวดูไปดูไป ตายทั้งไล่มาตรงนี้เพิ่นได้สิบพันน่ะเพิ่นเยอะทั้งที่
อืม โทน
โอ้ทั้งที่ทั้งอักทั้งนั่น
แล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
มันนี่ก็อักแล้วบ่
ไปแล้วนั่งพักผ่อนไปนำ
ผมอักแล้วนี่
อักอักแต่มื้อนะ
เฮ้ยแต่ตีหนึ่ง สองตัวพี่น้อง
ต้องอันนั้นก็ประกาศก็ได้
และคนเฮา
ผู้เจ้าก็นอน
ไผสิเฮ็ดคนเฮาน่ะคันคนอื่นผู้
เหตุบ่เหตุมันก็สิย่านมันเปิดประตูไว้อยู่มันก็ย่างเข้าไปเอาโลดแหละ
แม่น หมกของจอดปิดก็บ่มีบาด
โทรศัพท์หาย
มีคนคนเห็นอยู่เนาะสีม่วงบ่
เสื้อสีม่วงใส่เสื้อ
เสื้อสีม่วงผู้ชายหรือผู้หญิงบาด
ไผสู้เมื่อคืนนี่ใส่เสื้อสีม่วง
เสื้อสีม่วง ไผเนาะบาด
บ้าเห็นว่าก็ไปเมื่อกี้นี่
สีม่วงแขนยาวหรือแขนสั้นบ่
คุณ อ่า แขนยาวเด้มันก็ลาย โอ้ยแขนยาวตายแล้ว
โอ้ยคอยเนาะ คอยบ่ทันได้ไปทางใดเนาะ
โอ้ย โทรศัพท์เฮียพี่น้องเอ้ยของน้องมด เสีย
ได้ก็ยาแล้วคอยบ่ทันได้ลูกไปใช้
โทรศัพท์พักก่อนได้นี่เฮียนะ
โทรศัพท์น้องมด บ่เห็น
มันลงบ่อเนียน
อ๋อ แน่ โอ้ย
มานี่ด่วนเลย
มาพี่ดวน
สีม่วงมาดู
ไผเป็นสีม่วงมาดูบ่านี่
เจ้าของโทรศัพท์นะมาพี่
ดูไปสิเฮ็ดนี่
เออ มาแต่ดูไปขาดได้นี่นะเออเสียเวียดนี่มันแนวไหน
เป็นอะไรอ้าวขึ้นแล้วได้บ่านี่ขึ้นแล้วมัน บาโตโท โทรศัพท์หายเนาะ คือเราโทรศัพท์หายโอ้ย คือเราโทรศัพท์ลูกชายเพิ่นหายพี่น้องเอ้ยบ่แล้วเห็นแล้วพระเจ้าโพดไปทางอื่น
เออคำบอกได้คำบอกเป็นหยัง
เออ
พี่น้องจอดจอด
บ่โต
จอด
มาเป็นตะกร้าบัด
ตะเวนขึ้นแล้ว
โอ้ยแต่เว้นมันขึ้นเถิง
ตะเวนขึ้นแล้ว
แต่เว้นขึ้นเถิง
ไปดูไบบ่
เจ้าสิไปไสวันดูไบบ่เจ้าน่ะ
จอดจอดพี่น้องจอดตะเวนขึ้นแล้ว
ปุ๊บเมีย
ไปดูไบ
คอยก็มาปุ๊บเมียปุ๊บเมียอยู่
แจ้งเนาะ
นั่นข่อยนี่แจ้งบุญเมื่อหัวได้ข่อยนี่
ไปหกพี่เลย
โอ้เก็บได้แล้ว
มีดข่อยบ่แม่นตัวนี้นะเว้ย โอ้ยตัวนี้แหละเปลี่ยนเมื่อกี้นี่ มีดข่อยยาวๆตายแหลมๆนี่นะ
ตกใจหมด
นี่ยาวไว้เด่นนะ
ผมมาเป็นธรรมสัตว์
ถ่ายทุกคน
เป็นโทษอีกบ่าวบ่าวไส้นี่เบิ่งดูสีม่วงนี่นะเป็นโทษอีก
ใครจะคอยแก้เสือไว้
เจ้าสีม่วงคือกัน
บ่สีแดง
เห็นว่ามาแต่ดูไบก็มันตักคือกันไหน
ลงเบา
บ่รู้จักได้บ่
บ่ได้จักได้ว่ามาแต่ดูไบกัน
เออ
เป็นอะไร
นี่สีนี่
อันนี้บ่สีม่วงนะโอ้ยสีม่วงบ่เนี่ย
ครับเนาะ
มันจะเข้าสีดอก
เอาซะนะเอาแบบบ่มีสี
โอ้เจ้าจะไปแก้แล้วค่อย
นี่เขาเดียวซะนะ
นั่นตะพุ่งเด้อบัดนี้ ขาแต่พุ่ง
โอ้ยอยากสูบยาดิยาสูบสองสามบาท
อย่าว่าท่านสูบเนาะ
นี่ก็สิมาหาหน้าคือบ่เฒ่าแล้วล่ะ
ทำยาทำไมสูบนะครับโจ๊กไข่โรด
คันยาสูบนะบ่มีแม่นบ่มีบ่ได้สูบยาบ่แม่น
น้ำน้ำน้ำลุงใบนี่เด้
บ่ได้สูบยา
ตัดยางกูด้วยนี่ด่าคนบ่เป็น
ได้หมอนึงเลย
แล้วหรือบ่ เดี๋ยวนะเอามาโฮมกัน
ยังต้มบ่หม้อหนึงแล้วแต่ว่าขายดีเด้เอาเพิ่นหมดเห็นว่าส่วนส่วนนั้นก็บ่พอเนาะต้มนะลาบลาบสุกบ่ค่อยปานใดดอก
เออเล็ก
เจ้านะ
พี่น้องสิแล้วแล้ว
เมื่อวาน
โอ้ยดีใจน้ำเออดีใจดีใจ สิแล้วแล้ว
แ
ม่น
เดี๋ยวเดือนขึ้นแล้วพอดี
เออ
เยี่ยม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 
เที่ยงบ่บ่กล้ามาเลยเนาะ
บ่ได้มาเลย
แม่น
นั่นยกอีกขวบไปอีกเบาหนึ่งเลย
สี่คน
แม่นอยู่ หลายคนอยู่เนาะ
ยังสิลงมาอยู่นี่ก็ได้
โดย อ๋ออยู่ปากซองบ่ ผู้ลอยนำบ่ผู้หลาเนาะ
มันเป็นบ้าเลยนี่เดียวไปเดียวได้
เมา เอาไปดูใบดูใบ
อืม โปรดได้เนาะ อะไรก็ดูไบตลอดเนาะ
ไปทางใดเลย
จากไปใช้ได้ดูไบช่วงได้ไปดูไบแล้ว
ใช้อีกเด้เนาะ
ดูไบบาดนี้
ได้เดี๋ยวผมฮอดพูด
ฮอดพู้นแล้ว
ตายโลดบาทนี่
โปรดได้เนาะ ดูไบนะ
ย่างไปย่างมา เต็มเต็มที่ตะข่อยนี่แล้ว แนวนี้
เด้อผู้ได้อัดยาสูบเด้อ
นาน
อักให้มันไปสูบมันเป็นมะเร็ง
ให้อักไว้นะ
เออ
อันไปอักนะบ่
เจ้าจะเฮ็ดขายหน้าขายตาแล้วกันบ้านผัดบ้านนาหัวคำ
แม่น
บ่มี
คันเว้าให้พี่น้องซอย
อ๋อ
รวมอยู่แล้วข่อยก็ได้
บ่ได้เว้าลวงเว้าผู้เดียว
มันยังบ่ทนบ่ได้ปากเลยจริงเลย
มาสิบพันขาบ่ถึง
เจ้าน้ำลุงป่าเด้อ
มาแปลมาให้คนที่
ลุงป่าเอาของข่อยไปเบิ้ลละคืน
ซ้อน
โมดังที่อยู่นี่
ไก่ในราคาเท่าไหร่ว่าไก่นี่วะ
ลุงป่าเจ้าน่ะขอบ่ได้ดอกขอได้แต่ข่อยนี่ข่อยนี่ขอได้นี่ลุงป่าน่ะขอลุงป่า ได้ได้
แต่นอน ได้จากได้บ่
ใช้ใช้ปลาลุงนะลูก
น้องดำ บ่นี้ป้าลุงดิ กำลังจัดโต๊ะพี่น้องเอ้ย รับแขกพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่ เนี่ยนะ
เรียบร้อยแล้ว
ก็เจ็บแล้วเฮานี่คันเฮ็ดแนวนี้นะ
บ่ไหวแล้วกันนี่เนาะ
เออ
โอ้ยเจ้าเนี่ย
อยู่ตั้งขา
เออ
สองขาอยู่แล้วมันเอาบ่อยู่เนาะ
แม่นแม่น
โอ้เดี๋ยวนี้มันก็งานเข้าแล้วกันแนวนี้
ขาหักย้อน
เข้าก็เข้าข่อยพี่แล้วทำงานแนวนี้นะ
เคยเว้าได้เนาะ
ดำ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  เอามาใส่ เซียนมันเซียน ว่าจะแก้เสือแล่นไปแล้วเนาะวันนี้
คอยสีม่วงบ่
เออ
โอ้ยเขาเจ้าเอาไว้ให้
ไปดีๆแน่
โทรศัพท์
ทั้งข่อยได้ทิมเจิดไปแท้เราเขาบ่เห็นเก็บเด้
คันเขาบ่เห็น
บ่เห็นเขาก็บ่เก็บดอกโทรศัพท์ข่อยนะ พอบ่มีเงินเขาก็เก็บไปเขาก็สิไปเติมเงิน
คลิปนอกเจอเพิ่งเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี